สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆแบบนี้กันหน่อยนะครับ เอาแล้วนะฮะส่อวงแตกครับเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ มีข่าวบอกว่าเอ็มบัปเป้กับเมสซี่เนี่ยมีความคิดเห็นไม่ตรงกันครับเรื่องของเนย์ม่าร์นะครับเอาแล้วมาฟังกันหน่อยนะครับ ข่าวนี้เนี่ยผมเอามาจากมุนโดเดปอร์ติโบนะสื่อของแคว้นกาตาลุญญาครับตีข่าวว่าคีเลียนเอ็มบัปเป้กับเลโอเนลเมสซี่เนี่ยมีความคิดเห็นคนละแบบเกี่ยวกับเนย์ม่าร์นะโดยรายแรกเนี่ยอยากให้ดาวเตะชาวบราซิเลียนอย่างเนย์ม่าร์เนี่ยถูกโละออกไปแต่เมสซี่เนี่ยคิดว่าเนย์ม่าร์เนี่ยยังมีความสำคัญกับทีมอยู่นะครับ ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับ คีเลียนเอ็มบัปเป้ครับกับเลโอเนลเมสซี่เนี่ยสองกองหน้าคนดังของปารีสแซงต์แชร์แมงครับมีความคิดเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของอนาคตเนย์ม่าร์หัวหอกเพื่อนร่วมทีมครับของพวกเขาตามการรายงานของมุนโดเดปอร์ติโบครับสื่อกีฬาของแคว้นกาตาลุญญานะครับ ตลอดช่วงหลายวันก่อนหน้านี้ครับเนย์ม่าร์เนี่ยตกเป็นข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนักหลังจากหลุยส์กัมโปสครับที่ปรึกษาด้านฟุตบอลของปารีสแซงต์แชร์แมงที่เพิ่งเข้ามารับงานกับทีมนั้นน่ะมองว่าดาวเตะชาวบราซิเลียนอย่างเนย์ม่าร์เนี่ยไม่เหมาะกับทีมยุคใหม่ที่เขาเนี่ยต้องการสร้างขึ้นแถมหลายคนก็มองว่าพักหลังเนี่ยผลงานของเนย์ม่าร์เนี่ย drop ลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ ทั้งนี้ครับล่าสุดมุนโดเดปอร์ติโบเนี่ยแฉว่าก่อนหน้านี้ครับเอ็มบัปเป้ต้องการให้สโมสรเนี่ยปล่อยตัวเนย์ม่าร์ออกไปเพราะมองว่าเขาเนี่ยขาดระเบียบวินัยที่ดีซึ่งก่อนหน้านี้ครับมีข่าวลือว่าบอร์ดบริหารของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยยอมให้ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสอย่างเอ็มบัปเป้เนี่ยมีอำนาจกับการสร้างทีมในระดับหนึ่งจนเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เอ็มบัปเป้เนี่ยยอมปฏิเสธข้อเสนอจากเรอัลมาดริดครับและเจ้าตัวเนี่ยก็เล่นในบ้านเกิดต่อไปสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับอย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของเมสซี่เนี่ยมองตรงกันข้ามกับเอ็มบัปเป้ครับเพราะคิดว่าเนย์ม่าร์เนี่ยยังสามารถช่วยทีมได้ดีทั้งในด้านผลงานของทีมและการสร้างบรรยากาศในห้องแต่งตัวด้วยนะครับโดยเดิมทีแล้วเนี่ยเมสซี่กับเนย์ม่าร์ครับมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอย่างมากอยู่แล้วนะครับจากที่เคยร่วมงานกันที่บาร์เซโลนานะครับโอ้โห สองความคิดเห็นไม่ตรงกันครับมันก็จะเป็นประเด็นแบบนี้แหละครับสำหรับเอ็มบัปเป้แล้วก็เมสซี่อีกคนเนี่ยบอกว่าเนย์ม่าร์เนี่ยควรออกจากทีมอีกคนบอกว่าเนย์ม่าร์ควรอยู่กับทีมต่อนะครับเอ็มบัปเป้บอกว่าเนย์ม่าร์ควรโดนโละออกแต่เมสซี่บอกว่าเนย์ม่าร์เนี่ยยังมีความสำคัญกับทีมอยู่กับทีมต่อไปเถอะอะไรประมาณนั้นโอ้โหมันความคิดเห็นคนละแบบครับอีกคนเป็นประธานเอ็มบัปเป้และอีกคนเป็นนักเตะชั้นยอดอย่างเมสซี่นะครับทุกคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยสำหรับข่าวนี้มันส่อวงที่จะแตกเอานะครับทุกคนคิดเห็นเนี่ยหรือว่าปรับความเข้าใจกันแล้วนะครับคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงดึกแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ